เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
กลับมาที่ Google Sheet ครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมา ห้า เลขในวันนี้นะครับ โดยเลขก็จะเรียงตามปกตินะครับ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก นะครับ แล้วพอมาถึงหน้าแสดงนะครับ ก็จะมีให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ เมื่อเรามีระบบออกเลขแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ที่เราสร้างไว้ใน Google Site แล้วก็เรามีเลขบันทึกนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราออกเลขมา ก็จะมีเลขลำดับมาให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่หน้านี้อามารีเฟรชดู มาแล้วนะครับ สอง สอง หนึ่ง เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราในหนึ่งวันเราอยากจะให้จองเลขไว้สักวันละสามวันละห้าหรือวันละสิบนะครับ หรือบางหน่วยงานก็อาจจะจองไว้วันละสิบห้า ยี่สิบ จะทำอย่างไรนะครับ วิธีก็คือเราจะเขียน AppsScript ขึ้นมาหนึ่งตัวทำให้เข้ามาบันทึกเลขอัตโนมัติในหนึ่งวันตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ โดยมีวิธีการดังนี้ครับ ก็มาที่ Google Drive ของเรานะครับ เสร็จแล้วเรามาสร้างสคริปต์เพื่อออกเลขอัตโนมัติในแต่ละวันนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็เลือกเพิ่มเติม จากนั้นเลือกสคริปต์ของ Google App กดสร้างสคริปต์เลยนะครับ โครงการที่ไม่มีชื่อตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นบันทึกอัตโนมัติทุกวัน เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ ฟังก์ชันที่ไม่อยู่ตรงนี้เราออกไปก่อนนะครับ จากนั้นวางโค้ดนี้ลงไปครับ เมื่อวางโค้ดลงไปแล้วเราจะเปลี่ยนกันอยู่สองที่นะครับ ก็คือเราจะใส่ ไอ ดี sheet แล้วก็เราจะมากำหนดว่าในแต่ละวันเราจะกำหนดให้บันทึกไปกี่เลขนะครับ ในนี้จะกำหนดไปห้าเลขนะครับ ถ้าเราอยากกำหนดให้ตรงนี้เป็นกี่เลขนะครับ เราก็มากำหนดที่ตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากกำหนดเป็นสิบเลขสมมติว่าสิบเลขนะครับ คำอธิบายสิบเลขก็ต้องมาเปลี่ยนตัวนี้เป็นสิบเลขนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะทดสอบเป็นห้าเลขนะครับ อ่าขอเปลี่ยนคำอธิบายเป็นห้าด้วยนะครับ จะได้ไม่ลืม เอาห้าเลขก็พอนะครับ วันหนึ่งนะครับ พอได้ห้าเลขแล้วนะครับ โค้ดก็จะมาลบ trigger เก่าที่อยู่ โค้ดก็จะมาลบ trigger เก่าที่มีถ้ามีนะครับ การสร้าง trigger ใหม่นะครับ ก็คือจะสร้างอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ก็คือวันทำการระบบจะทำการบันทึกอัตโนมัติทุกวันอยู่ที่ ห้า รายการนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการมากกว่านั้นก็สามารถมาเพิ่มหรือลดตัวเลขตรงนี้ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราไปเอา ไอ ดี sheet มาใส่นะครับ ไอ ดี sheet ก็จะเป็นชีตเดิมเลยนะครับ ถ้าใครตามไม่ทันแนะนำให้ไปดู อี พี แรกๆนะครับ ก่อนที่จะมาถึง อี พี นี้นะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ ทำการคัดลอก ไอ ดี sheet มาครับ วาง ไอ ดี sheet ลงไปนะครับ โดย ไอ ดี sheet ก็จะไปบันทึกที่แผนงานที่ชื่อว่า BookSense นะครับ ก็คือ BookSense ตรงนี้นะครับ ก็จะบันทึกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ ห้า หมายเลขตั้งค่าแล้ว เสร็จแล้วกดเซฟหนึ่งครั้งครับ อ่า เซฟหนึ่งครั้งแล้วไม่มีบั๊กนะครับ ไม่มีข้อความแจ้งเตือนว่ารูปแบบผิดพลาดนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะนำไปใช้ ให้เรามารันสคริปต์ที่ชื่อว่า create trigger ก่อนนะครับ เพื่อให้ระบบสร้าง trigger ขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ต้องไปกดเพิ่มนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการสร้าง trigger นะครับ มาที่มาที่ตัวแก้ไขแล้วก็มาเลือกตรงฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เลือกเป็น create trigger นะครับ create trigger ทำครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้ trigger เรายังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้าง trigger กันนะครับ เลือกฟังก์ชัน create trigger ครับ จากนั้นกดเรียกใช้งาน ต้องการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เลือกบัญชีครับ ขั้นสูงไม่ปลอดภัย ในขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องเลือกกดเลือกทั้งหมดด้วยนะครับ เลือกสิ่งที่จะบันทึกนะครับ อัตโนมัติให้เข้าถึง เลือกเป็นทั้งหมดนะครับ จากนั้นกดดำเนินการต่อครับ ก็สคริปต์ก็จะไปสร้าง trigger ให้นะครับ เราไปตรวจดูว่ามี trigger หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ มี trigger ขึ้นมาอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็จะเป็นวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์นะครับ ทุกวันทำการระบบก็จะ gen ให้วันละ ห้า ตามจำนวนที่เราเขียนไว้ในโค้ดนะครับ เนี่ยลองเข้าไปดูสักตัวหนึ่งนี่นะครับ นี่จะเป็นวันพุธนะครับ หกโมงถึงเจ็ดโมงนะครับ นี่วันอะไรเอ่ย นี่เป็นวันจันทร์นะครับ สรุปแล้วครับ ห้า วันก็จะมีทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ สมมุติว่าวันนี้วันทำการผมจะลอง add daily data เข้าไปสักหนึ่งวันนะครับ โดยเลือกที่ฟังก์ชัน add daily data นะครับ เป็นสมมุติวันนะครับ แล้วผมจะเรียกใช้ขึ้นมาหนึ่งวันนะครับ กดเรียกใช้ครับ กลับมาที่ Google Sheet ครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมา ห้า เลขในวันนี้นะครับ โดยเลขก็จะเรียงตามปกตินะครับ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก นะครับ แล้วพอมาถึงหน้าแสดงนะครับ ก็จะมีให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า วันนะครับ ถ้าใครอยากได้เลขมากกว่านี้ก็มาเปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับ ประมาณบรรทัดที่ ยี่สิบหก นะครับ ในทุกๆวันทำการจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเจนจำนวนเลขบันทึกมาให้ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะวางโค้ดไว้ ปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์วิดีโอสามารถดาวน์โหลดไปปรับแต่งโค้ดได้นะครับสำหรับใน อี พี ถัดไปนะครับ เราจะมาดูว่าเมื่อเรามีเลขหนังสือตรงนี้ว่างแล้วนะครับ เราจะสามารถบันทึกเข้ามาแทรกในนี้ได้ไหมนะครับ แล้วก็รอติดตามใน อี พี ถัดไปนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Teacher Dinny นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ